หนังสือหัวใจแห่งความสำเร็จจากเพื่อน ของ Antrony Robbins นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ โค้ชเอได้อ่านเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ได้ลงไว้ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าสี่ห้า นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ปีผ่านมาแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะ เป็นกำลังใจสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ หรือกำลังที่จะ เหมือนกับไม่มีแรงฮึดสู้นะคะ เป็นหัวใจแห่งความสำเร็จจากเพื่อนค่ะ ข้อแนะนำที่ง่ายและรวดเร็วเพื่อเข้าควบคุมและรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณค่ะ หนังสือของ Antrony Robbins เขียนนะคะ พันโทอานันท์ชินบุตรและคุณวารุณีเดชสกุลฤทธิ์แปลนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งปันแนวความคิดนะคะ ในเรื่องของหัวใจแห่งความสำเร็จจากเพื่อนค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด บทเลยนะคะ กล่าวนำเลยก็คือเรื่องของชายคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับโอกาสค่ะ ได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของ การได้รับ อาหารจากคนแปลกหน้าค่ะ มีคนแปลกหน้าเข้ามาเคาะประตูในวันที่เป็นเหมือน วันถ้าเป็นเทศกาลนะคะ ของฝรั่งนะคะ ก็บ้านนี้เขาไม่มีสิ่งของในการเฉลิมฉลองเลย แล้วก็อยู่ดีๆก็มีชายคนนึงมาเคาะประตูเหมือนเป็น messenger เป็นคนเหมือนเป็นคนส่งของนะคะ ก็ได้ส่งตะกร้า อาหารมีทั้งไก่งวงมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารนะคะ มาให้กับบ้านนี้ค่ะ ทำให้คนที่รู้สึกดีก็คือตัวของ Antrony Robbins นั่นเอง แล้วพอเขา มีบ้างเติบโตขึ้น เขาก็ได้ทำอย่างที่ชายคนนั้นนะคะ ได้เข้ามาหา ที่บ้านค่ะ อันนี้ในเรื่องของเรื่องของชายคนหนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ คือรู้สึกรับไม่ไหว จะเปลี่ยนให้ดีได้อย่างไร เมื่อเราเริ่มเฟล เริ่มหมดกำลังใจ เริ่มรู้สึกท้อแท้ เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วนะคะ เราจะทำยังไงให้เราไม่เสียกำลังใจ พยายามที่จะผ่านไปได้ ได้อย่างไร ให้เราคิดแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัญหาชีวิตขึ้นมาก็ตามนะคะ ให้เราไม่ยอมแพ้ค่ะ ให้เราไปต่อค่ะ ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นบทเรียนของเรานะคะ ที่เราจะต้องไปต่อกับชีวิตให้ได้ค่ะ ในเรื่องของถ้ารู้สึกรับไม่ไหว จะเปลี่ยนให้ดีได้อย่างไร เราต้องเสริมสร้างพลังงาน เสริมสร้างพลังใจขึ้นมาก่อนนะคะ just do it ค่ะ พวกเราต้องกลับมาให้ได้นะคะ แล้วก็ just do it ค่ะ just do it ก็คือการโฆษณาของ Nike นะคะ พวกเขาถูกปิดกั้นด้วยความกลัวต่อความล้มเหลว เพราะฉะนั้นค้นพบบางอย่างที่เยี่ยมยอดเกี่ยวกับความล้มเหลวนะคะ อ่ะ บทที่สองก็คือไม่มีความล้มเหลวค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจ ถึงเวลาที่คุณต้องสัญญากับตัวเองแล้วนะคะ ว่าจะไม่จมปลักกับความพ่ายแพ้และหดหู่อีกต่อไปค่ะ ทุกคนล้วนมีปัญหา มีความผิดหวัง มีความคับข้องใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะสู้กับมันได้อย่างไรต่างหากนะคะ มันไม่มีความล้มเหลวค่ะ แค่เราลุกขึ้นมา ความสำเร็จเป็นผลมาจากการพินิจพิจารณาที่ดีนะคะ การพินิจพิจารณาที่ดีเป็นผลมาจากประสบการณ์ ประสบการณ์ส่วนหนึ่งได้มาจากการพินิจพิจารณาที่เลวค่ะ ไม่มีใครไม่มีความผิดหวังใดๆ ควรค่าแก่การยอมฆ่าตัวตาย ชีวิตมีค่าเสมอที่จะดำรงอยู่ มีสิ่งที่สามารถสำนึกคุณได้เสมอนะคะ บทที่สาม คุณคนที่ยังไม่อยู่ผู้กล้าตัดสินใจค่ะ พลังแห่งการตัดสินใจคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่การตัดสินใจของเราเองต่างหากที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจค่ะ เราตัดสินใจได้บ่อยครั้งนะคะ ที่จะมองอุปสรรคใหญ่ๆ บางประการที่ขวางกั้น เป็นเพียงรั้วกระโดดข้ามไปสู่เป้าหมายค่ะ ชะตาชีวิตของคุณถูกสร้างขึ้นมาณขณะที่เรากำลังตัดสินใจค่ะ เราต้องไม่ยอมแพ้นะคะ ต่ออุปสรรคขวากหนามหรืออะไรก็ตามในชีวิตค่ะ เราจะต้องตัดสินใจที่จะต้องเอาให้ได้ เอาให้อยู่ การตัดสินใจเราเราทุกคนนะคะ ต้องตัดสินใจ หนทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ก็คือการตัดสินใจจริงค่ะ ว่าเอาจริง ฉันจะเอาจริงและฉันจะไปให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ณ เวลานี้จงตัดสินใจทำอะไร สองประการที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องทุ่มเทมากๆค่ะ ลองดูนะคะ สองข้อที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างจริงจัง สองข้อค่ะ บทที่สี่ สร้างความเชื่อและทะยานไปข้างหน้าค่ะ มีแรงอยู่แรงหนึ่งที่ควบคุมการตัดสินใจทั้งมวลของคุณ ก็คือความเชื่อค่ะ ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่คุณยังไม่เห็น และรางวัลแห่งการศรัทธานี้คือการได้เห็นในสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ ประสบการณ์อ้างอิงที่คุณเคยมีที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคุณเป็นที่รักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เรารู้สึก เชื่อมั่นศรัทธา รักตัวเองนะคะว่าเราทำได้ ฉันทำได้ ฉันเก่ง ฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ให้เราเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ เชื่ออย่างเต็มร้อย ฉันจะไปถึงให้ได้ ฉันสำเร็จได้ สิ่งไหนที่เป็นความจริงกันแน่ ความเชื่อไหนที่คุณตัดสินใจอยากจะเชื่อ มันเป็นทางเลือกของคุณนะคะ คุณสามารถเลือกที่จะเชื่ออะไรในตัวคุณเองก็ได้ และความเชื่ออันนั้นจะเป็นตัวพิจารณาการปฏิบัติของคุณค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอ่อนแอ คุณก็จะอ่อนแอ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเข้มแข็ง คุณเก่ง คุณก็จะเข้มแข็ง คุณก็จะเก่ง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ จงเชื่อนะคะ ให้เขียนลองเขียนดูนะคะว่าเรามีความเชื่ออะไรกับตัวเราเองบ้าง ฉันต้องเชื่อว่า บทที่ห้า เห็นอย่างไรก็ได้อย่างนั้นค่ะ ผู้คนมากมายเหลือเกินนะคะ ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่กำลังจะเป็นอยู่ เปลี่ยนสิ่งที่กำลัง ให้ความสนใจค่ะ เราเห็นอย่างไรเราจะได้แบบนั้น ใครบ้างคะที่เคยอยากได้รถยี่ห้อหนึ่ง แล้วพอเราคิด เราโฟกัส เราก็เห็นรถยี่ห้อนี้ตามท้องถนน เมื่อเราจดจ่อ เราจะเห็น และในอนาคตเราจะได้ แล้วเราก็จะเป็นค่ะ ปรับความสนใจไปยังทิศทางที่ถูกต้องค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสสิ่งไหน เราจะได้สิ่งนั้น ถ้าเราโฟกัสความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ เราก็จะได้ความพ่ายแพ้ค่ะ แต่ถ้าเราโฟกัสถึงความยิ่งใหญ่ ความประสบความสำเร็จ ความเก่ง ความมั่งคั่ง เราก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ แค่หันโฟกัสไปสิ่งที่เราต้องการค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมุ่งมั่นสนใจ คุณจะพุ่งเข้าหามันค่ะ เล็งไปยังจุดที่เราต้องการที่จะไปโฟกัส ตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากได้ค่ะ มุ่งความสนใจไปยังที่คุณต้องการที่เราจะไปค่ะ สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดเกี่ยวกับมันมากที่สุด คุณจะได้รับประสบการณ์ในสิ่งนั้นค่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น บทที่หก คำถามคือคำตอบ วิธีการที่ดีที่สุดคือการใช้ควบคุมทิศทางความสนใจของคุณนะคะ คือพลังแห่งคำถามค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากที่จะเป็นอะไร ให้ถามคำถามนั้นค่ะ นั่นเป็นคำถามที่ดี ถามแล้วคุณจะได้รับ ค้นหาแล้วคุณจะพบ เคารพแล้วมันจะเปิดออกให้คุณนะคะ ของขวัญจากคำถามที่ยอดเยี่ยมค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งคำถามว่าเราจะออกจากสถานการณ์แย่ๆนี้ได้อย่างไร เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ลองตั้งคำถามที่มีประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ ว่าเราจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร มองหาไอดอลของตัวเรานะคะ ว่าเราต้องการเป็นแบบไหน แล้วถามคำถามตัวเองว่าฉันจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร เราต้องถามคำถามกับตัวเองให้ถูกต้องนะคะ อย่าถามคำถามที่มีแต่ why ทำไมฉันถึงเป็นแบบนั้น ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ให้เราตั้งคำถามใหม่ว่า how อย่างไร ฉันจะไปออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ได้อย่างไร เราจะไปไปถึงอีกจุดหนึ่ง เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถามคำถามที่จะช่วยชีวิตคุณ อย่าถามคำถามที่จะทำให้ชีวิตของคุณล้มค่ะ จงถามคำถามที่ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เราได้มองทุกสิ่งทุกอย่างในมุมมองใหม่ค่ะ แทนที่เราจะตั้งคำถามมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เราตั้งคำถาม ทำไมฉันถึงเจอแบบนั้น ทำไมฉันถึงเจอแบบนี้ ให้เราตั้งคำถามใหม่กับตัวเราเองที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองค่ะ บทที่เจ็ด ยินดีต้อนรับสู่สภาวะจิตและอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมของคุณค่ะ เราต้องปรับสภาวะจิตที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะคะ เพราะเราส่วนใหญ่ตระหนักว่าลักษณะที่เรารู้สึกทางอารมณ์ค่ะ ทุกอย่างอารมณ์ความรู้สึก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากปรับสภาวะจิตของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราห่อเหี่ยวท้อแท้ อากัปกิริยาร่างกายของเราเป็นอย่างไรคะ เราก็จะนั่งแบบห่อเหี่ยว คอตก นั่งแบบเหมือนซันกระต่าย แต่ถ้าเราปรับอากัปกิริยาใหม่ เชิดหน้าขึ้น นั่งตัวตรง หลังตรง เราจะรู้สึกยังไงคะ เราจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นค่ะ หรือให้เราแหงนหน้ามองฟ้า แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ แค่เราปรับอากัปกิริยา พลังงานของเราสภาวะจิตของเราจะดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราปรับสภาวะจิต ปรับสภาวะอารมณ์ความรู้สึกจากร่างกาย ปรับสภาวะร่างกายใหม่ แล้วเราจะปรับขึ้นพลังงานใหม่ได้นะคะ หรือถ้าบางคนเกิดปัญหาเกิดขึ้น หรือมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ให้เราออกกำลังกายค่ะ เริ่มปรับคลื่นพลังงานออกกำลังกายให้เรารู้สึกดีขึ้นกระชุ่มกระชวย มีพลังงานนะคะ แล้วเราจะปรับพลังงานได้ เปลี่ยนคลื่นพลังงาน เป็นเหมือนคนที่พลังงานสูง คนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ บทที่แปด ศัพท์แห่งความสำเร็จค่ะ เราจะต้องมีศัพท์ของความสำเร็จนะคะ ศัพท์ของความสำเร็จมีอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องมีคำศัพท์แบบไหน แทนที่เราจะบ่นตัวเอง โทษตัวเอง ว่าตัวเองว่าฉันโน่นนี่นั่น รำคาญถูกแย่ หรือมีอะไรก็ตามที่ทำให้เราโกรธนะคะ แค่เราเปลี่ยนคำค่ะ เปลี่ยนคำจากคำที่เราแบบกำลังโมโห กำลังจะโกรธอยู่ เป็นคำว่าฉิว แทนที่เราจะพูดคำว่าฉันรับไม่ไหวแล้ว ฉันไม่พอละ ฉันฉุนขาดละ ฉันโมโห ฉันรู้สึกรำคาญ เรากำลังรู้สึกไม่ดี คำพูดแบบนี้ปรับใหม่ค่ะ เป็นคำพูดใหม่ค่ะ ฉิว หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกแบบ โอ๊ย ฉิวฉิว สบายสบาย ความรู้สึกที่ไฉไลยิ่งขึ้น เราจะรู้สึกยังไงคะ มันอาจจะเป็นคำที่แบบดูเชย ดูรู้สึกแบบแปลกๆนะคะ แต่มันทำให้เราหัวเราะได้ ทำให้เรายิ้มได้ เมื่อเจอสถานการณ์เลวร้ายอะไรเข้ามากระทบก็ตาม พอเรา โอ๊ย มันก็แค่ฉิวๆ โอ๊ย เดี๋ยวชีวิตฉันก็ไฉไลยิ่งขึ้น เราสามารถเปลี่ยนสภาวะอารมณ์แห่งความสุขของเราขึ้นมาได้ในทันทีเลยนะคะ แค่เราเปลี่ยนคำศัพท์ที่เราพูดค่ะ แทนที่เราจะพูดคำว่า อ่ะ อย่างเช่นนะคะ เราจะพูดคำว่าโง่ ให้เราเปลี่ยนเป็นคำพูดว่า อ๋อ ฉันกำลังค้นพบ เมื่อไหร่ก็ตามอารมณ์การแสดงออกในทางลบ อย่างเช่นโกรธ เราก็แปลงรูปออกเป็นไม่ค่อยผ่องใสเลย วันนี้ฉันไม่ค่อยผ่องใสเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราหดหู่ ท้อถอย ให้เราเปลี่ยนคำเป็นสงบก่อนปฏิบัติ ผิดหวัง เราก็อาจจะ โอ้ ช้าไปนิดไม่เป็นไร น่าอาย ให้เราเปลี่ยนคำพูดเป็นรู้ตัว นั่นเหม็น ให้เรารู้สึกว่านั่นค่อนข้างมีกลิ่นเล็กน้อย หาย สมมุติว่าเราเจอสิ่งของหายหรืออะไรก็ตามที่หาย เราก็เลยแบบ โอ้ ฉันกำลังค้นหาอยู่ ย่ำแย่ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น อ๋อ กำลังแตกต่างออกไป เห็นไหมคะ แค่เราเปลี่ยนคำศัพท์ พลังงาน อารมณ์ ความรู้สึกของเรา ก็จะดีขึ้นค่ะ น่าสนใจอาจจะเปลี่ยนเป็น โอ้ ว้าว น่าทึ่ง ตื่น อาจจะเป็นเปลี่ยนคำเป็นว่า มีพลัง ยอด ก็เยี่ยว ดีทีเดียว ยังไม่อยู่เลย โชคดีก็อาจจะเป็นได้รับพรอย่างเหลือเชื่อ ดีก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ธรรมดาอาจจะเปลี่ยนเป็นยอดเยี่ยม รวดเร็วเปลี่ยนเป็นระเบิด ฉลาดเปลี่ยนเป็นแตกฉาน ฉันแตกฉาน อร่อยก็อาจจะพูดคำว่าหรูหรา ดี เลิศ อะไรก็ได้นะคะ เป็นคำศัพท์แค่เปลี่ยนคำศัพท์เองเห็นไหมคะ ทำให้พลังงานของเราดีขึ้น เรารู้สึกดีขึ้นต่อตัวเราเองนะคะ บทที่เก้า คุณหัวชนฝาหรือไม่ ต้องไหลผ่านด้วยคำอุปมาแบบใหม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม อุปมาที่สร้างความแตกต่างค่ะ ความเชื่อเมื่อคุณเลือกอุปมาในการอธิบายชีวิต หรือสถานการณ์ของคุณ คุณเลือกความเชื่อที่สนับสนุนอุปมาไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราอุปมาในสิ่งที่สร้างความแตกต่างค่ะ เราอย่าอุปมาในสิ่งที่ทำให้เราได้รับพลังงานลบๆนะคะ ให้เราอุปมาในสิ่งที่ดีๆค่ะ บทที่สิบ พร้อมตั้งเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายสร้างชีวิตคุณได้อย่างไรนะคะ เมื่อคนเราอยากที่จะประสบความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา ที่ดูเหมือนเป้าหมายจะเป็นไปไม่ได้ คนอื่นอาจจะพาเหมาว่า โอ๊ยดวงดีอ่ะถึงจะได้ หรือเหมาะอะไรพวกนี้นะคะ ให้เราตั้งเป้าค่ะ ในชีวิตของตัวเราเองนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป ให้เราซอยเป้าหมายค่ะ ให้เราซอยเป้าหมายเป็นเป้าหมายเล็กๆ และเราสำเร็จไปในแต่ละวัน แต่ละเดือน ในแต่ละปี ในแต่ละสองปี ห้าปี สิบปี ทยอยซอยเป้าหมายจนไปถึงเป้าหมายค่ะ เราจะมีกำลังใจ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่เลย แล้วเราไม่ถึงเป้า เรารู้สึกยังไงคะ เราก็รู้สึกเหี่ยว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราตั้งเป้าหมายรายย่อย ตั้งเป้าหมายรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน แล้วไต่ step ค่ะ ไต่ step ขึ้นไปขึ้นไป แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะ ยิ่งคุณเตรียมตัวมากเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าคุณจะยิ่งมีโชคมากขึ้น คุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ สาเหตุที่เราตั้งเป้าหมายคือการกำหนดทิศทางความสนใจให้กับชีวิตของเรา และให้เราเดินไปตามทิศทางที่เราอยากจะไปค่ะ ถ้าเรานะคะไม่ตั้งเป้าหมาย เราก็จะเดินไปในชีวิตของเราก็จะสเปะสปะ เหมือนเราไม่มีเข็มทิศชีวิตค่ะ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิตของตัวเราเอง อย่างเช่นเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายเรื่องของการเงินว่าฉันจะต้องเกษียณ ฉันอยากได้แบบไหน ฉันอยากได้ชีวิตแบบไหน เราจะมีเป้าหมายในหัว เราจะมีเป้าหมายในชีวิตละ ว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่ เราจะมีเป้าหมายไปถึงจุดตรงนั้นได้ค่ะ อนาคตควรค่าแก่การต่อสู้ให้ได้มานะคะ เพราะฉะนั้นให้เราต่อสู้ให้เราไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้นะคะ ชัยชนะเริ่มที่การเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มต้น เราก็จะไม่ชนะค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มต้นค่ะ ให้เราคิดนะคะว่าถ้าคุณไม่มีวันล้มเหลว คุณจะทำอะไรถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีวันล้มเหลว ให้ใช้เวลาชั่วครู่นะคะ ลองพิจารณาคำถามว่าถ้าคุณแน่ใจอย่างยิ่งยวดในความสำเร็จ คุณจะดำเนินการอะไร คุณจะลงมือปฏิบัติอะไรในชีวิตของคุณนะคะ ก่อนจะมีอะไรเกิดขึ้นบนโลกมันต้องเกิดขึ้นในใจคุณก่อนค่ะ ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ให้เรานะคะลองตั้งเป้าหมาย เรามาเริ่มต้นตั้งเป้าหมายกัน หนึ่ง แซงทำเป็นว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซึ่งต่างคนต่างแลกของขวัญกันมากมาย ฝันใหญ่เข้าไว้นะคะ ข้อสอง ให้เราทบทวนดูรายการที่คุณทำขึ้นมาทีละข้อ แล้วประเมินเวลาทำเมื่อใดที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นค่ะ หก เดือน หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี สี่ ปี มันจะช่วยคุณนะคะ ให้เห็นกรอบเวลาต่างๆที่คุณกำลังจะปฏิบัตินะคะ แล้วมันจะไปถึงเป้าหมายได้ สาม เมื่อคุณได้กำหนดกรอบเวลาลงแล้วนะคะ ให้เลือกเป้าหมาย สี่ อย่างที่คุณสามารถทำได้สำเร็จในปีนี้ค่ะ ลองเลือกดูนะคะว่าคุณน่ะอยากที่จะประสบความสำเร็จอะไรในปีนี้บ้าง อยากทำอะไรบ้างในปีนี้นะคะ ทำไมคุณจึงต้องบรรลุความสำเร็จนั้นจริงๆให้ได้นะคะ ลองคิดดูว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงจะต้องสำเร็จณตรงนี้ สี่ หลังจากที่ได้ทำไปทั้งหมดให้เขียนบรรยายลักษณะของคนที่คุณต้องการเป็นเพื่อให้ได้เป้าหมายของคุณค่ะ ลองมองหาไอดอลของเรานะคะ ว่าเราอยากเป็นแบบไหนให้เราบรรยายสิ่งที่เราอยากเป็น เมื่อใดก็ตามที่เรามีภาพในหัว มีภาพความฝันในหัวนะคะ เราจะไปถึงจุดนั้นได้ค่ะ ให้เราลองฝึกสมองตัวเองนะคะ กฎข้อหนึ่งก็คือเมื่อใดก็ตามที่เรากำหนดเป้าหมายให้เราลงมือปฏิบัติทันทีเพื่อสนับสนุนมันค่ะ ลองฝึกดูนะคะ อาจจะลองฝึกสมองของคุณโดยการที่เรานั่งเงียบๆสัก สองสาม นาที แล้วคิดเกี่ยวกับเป้าหมายของเราว่าของคุณสักสองครั้งต่อวันว่าเป้าหมายของฉันจะเป็นอย่างไร จินตนาการว่าคุณได้เป้าหมายนั้นแล้ว และให้รู้สึกปิติยินดีภูมิใจ และตื่นเต้นกับความสำเร็จเห็นและได้ยินรายละเอียดที่สวยงามค่ะ คุณรู้สึกดีเยี่ยมใช่ไหมคะ ที่คุณรู้สึกว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราได้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นแล้ว เราจะรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ลองปฏิบัติดูนะคะ คุณพร้อมแล้วหรือยังคะ ที่เราจะพบกับความสำเร็จค่ะ บทที่ สิบเอ็ด การท้าทายจิตใน สิบ วันนะคะ เราลองท้าทายจิตของตัวเราเองใน สิบ วันดูนะคะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรตามในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ลองทำสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ทำให้สามารถควบคุมจิตใจของตัวเราเองได้ โดยไม่ยอมให้ตัวเราเองยึดความคิดทางลบอันหนึ่งอันใดไว้ตลอดเวลานะคะ คุณพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะรับกติกาการเล่นค่ะ ในช่วง สิบ วันนี้นะคะ เราก็อาจจะเล่นในส่วนของจงปฏิเสธที่จะยึดติดกับความคิดความรู้สึกคำถามถ้อยคำหรืออุปมาที่ไม่ได้เรื่องนะคะ เราลองเปลี่ยนคำดู สอง เมื่อคุณพบตัวเองกำลังมุ่งความสนใจไปในทางลบ ซึ่งคุณจะต้องเป็นเช่นนั้นให้คุณถามคำถามกับตัวเองทันทีค่ะ แล้วให้เราเปลี่ยนเป้าหมายสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้น ให้เริ่มด้วยคำถามที่จะแก้ปัญหา สาม เมื่อตื่นขึ้นตอนเช้า ให้ใช้คำถามให้พลังในตอนเช้าให้กับตัวเราเองค่ะ ปลุกพลังให้กับตัวเราเอง และก่อนจะล้มตัวลงนอนให้ใช้คำถามให้พลังในตอนเย็นนะคะ ว่าเรารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เรารู้สึกดี เราจะรู้สึกดีอย่างน่าประหลาดค่ะ สี่สิบ วันติดกันต่อจากนี้ให้มุ่งความสนใจทั้งสิ้นไปที่คำตอบไม่ใช่ปัญหาค่ะ ห้า ถ้าความคิดคำถามหรือความรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้นมา อย่าโมโหตัวเองนะคะ ให้เปลี่ยนมันทันทีค่ะ ถ้าคุณสารวนอยู่กับมันมากกว่า ห้า นาทีแล้ว คุณจะต้องรอนับหนึ่งใหม่ ในวันต่อไปให้ครบ สิบ วันนะคะ เราจะต้อง move on ให้ได้ภายใน ห้า นาทีค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกที่เราแย่ๆ เรากำลังนอยอยู่ให้ได้ภายใน ห้า นาที จงเริ่มต้นทำเดี๋ยวนี้นะคะ จงตัดสินใจใช้เครื่องมือทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพื่อที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เพื่อที่อารมณ์อันเน่าบูดของเราได้หายไปนะคะ สำหรับอีก สิบ วันต่อไปนี้ค่ะ เป้าหมายของเกมนี้คือ สิบ วันติดกันโดยไม่จมอยู่กับความคิดนะคะ เราลองมาเล่นเกมด้วยกันนะคะ สิบ วันนี้ลองเล่นเกมดู เมื่อใดก็ตามที่คุณจมอยู่กับความเป็นลบนานๆเกินไป คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่โอเค เราต้องนับหนึ่งใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องถึง สิบ วันให้ได้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองท้าทายจิตของตัวเองใน สิบ วันนี้ดูนะคะ ลองทำตามหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ จะทำให้คุณสร้างนิสัยของจิตที่ดึงคุณไว้ค่ะ จะช่วยสมองของคุณค้นหาทางเลือกอื่นๆที่เป็นประโยชน์และมีพลัง จะทำให้คุณมั่นใจอย่างยิ่งยวดเมื่อคุณเห็นแล้วว่าคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ จากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้นะคะ จงสร้างนิสัยใหม่ มาตรฐานใหม่ และความคาดหวังใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณเติบโต และร่าเริงกับชีวิตมากขึ้นค่ะ มาสร้างพลังดีๆกัน มาสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่โลกแห่งความรักและความห่วงใยค่ะ นะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ได้เขียนขึ้นไว้เป็นบทความเป็นกำลังใจให้สำหรับความสำเร็จจากเพื่อนนะคะ ลองทำตามดูนะคะ ลองสิบวันนี้เราลองดูซิว่าเราจะทำได้ไหม เราปรับสภาวะอารมณ์ของเราได้ไหม ถ้าเราไม่ได้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เหมือนกับเราเล่นเกมค่ะ เหมือนกับเราเล่น Lucky Game เป็นเกมชีวิตของเรา ซึ่งจะทำให้เราดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ Note from a Friend หัวใจแห่งความสำเร็จจากเพื่อนจาก Anthony Robbins ค่ะ หรือใครลองไป search ดูนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ หรือว่าไปหาซื้อยังพอจะหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ตามนะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆ อ่านง่ายมาก แล้วก็หนังสือเล่มบางๆนะคะ เล่มนี้มีทั้งหมดแค่ เก้าสิบ หน้าเองค่ะ อ่านง่ายมากๆนะคะ ลองไปดู โค้ช เอ นะคะ มาสรุปให้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้ว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะ ใครอยากที่จะอ่านเพิ่มเติมไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อย่างละเอียดจากหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับหนังสือเสียง Audio Book นะคะ Podcast ของโค้ช เอ นะคะ ในหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวโค้ช เอ จะเอาหนังสือเล่มอื่นๆมาให้อีกนะคะ ใครที่ชอบการสรุปการรีวิวหนังสือนะคะ ใครที่อยากที่จะประหยัดเวลาในเรื่องของการอ่านนะคะ โค้ช เอ ก็จะสรุปมาให้นะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้ได้อะไรบ้าง ได้แง่คิดแบบไหน ได้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ สำหรับหนังสือเสียงของโค้ช เอ นะคะ ช่อง Audio Book นะคะ ช่องโค้ช เอ สอนการเงินนะคะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช เอ Easy Money